วันนี้สาขาวิชาสื่อดิจิทัล วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามได้พานักศึกษามาศึกษาดูงานกันที่หอภาพยนตร์องค์การมหาชน ที่ศาลายา จังหวัดนครปฐมค่ะ บรรยากาศภายในจะเป็นอย่างไรนั้นขอเชิญรับชมค่ะ
ชนนะครับ นั่งนั่งหน้าอาจจะดูหนังไม่ค่อยถนัดหน่อยนะครับนั่งนั่งหน้าไม่เป็นไรครับ สามสิบปีด้วยนะครับ ก็อายุมากกว่าพี่อีกนะครับแล้วก็จริงๆแล้วการมหาชนเนี่ยก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมานะครับหมายถึงอะไรเป็นแบบเดียวกับบริษัทมหาชนอุปกรณ์การถ่ายทำภาพยนตร์ต่างๆเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอาวุธอุปกรณ์นะครับออกไปตามหาเองเนื่องจากเราพบว่าฟิล์มภาพยนตร์ปัจจุบันในเมืองไทยเนี่ยยัง
ตอนนี้เราก็อยู่กับท่านวิทยากรนะคะ เดี๋ยวรบกวนท่านวิทยากรช่วยแนะนำตัวแล้วก็พูดถึงความสำคัญของสถานที่แห่งนี้ค่ะ
ครับก็ ผมชื่อพุทธพงษ์ เจริญตัญญูนะครับเป็นนักวิชาการภาพยนตร์งานจัดรายการกลุ่มงานกิจกรรมของหอภาพยนตร์นะครับก็หอภาพยนตร์เรามีชื่อ เต็มๆว่าหอภาพยนตร์องค์การมหาชน เราเป็นหน่วยงานของรัฐนะครับที่ทำหน้าที่เก็บอนุรักษ์ฟิล์มภาพยนตร์ไทยแล้วก็ให้บริการทางด้านภาพยนตร์นะครับก็หอภาพยนตร์เนี่ยภารกิจหลักคือการเก็บอนุรักษ์ฟิล์มภาพยนตร์ไทยซึ่งเราทำมากว่าสามสิบปีแล้วนะครับ เรามีหนังไทยเป็นพันๆเรื่องนะครับเก็บอนุรักษ์เอาไว้ทำหน้าที่อนุรักษ์แล้วก็แปลงสัญญาณเป็นดิจิตอลให้คนได้มาชมด้วยนอกจาก การเก็บฟิล์มนะครับเราก็ยังมีการให้บริการเช่นด้านหลังผมนะครับเป็นโรงภาพยนตร์นะครับซึ่งก็เป็นโรงภาพยนตร์ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบที่นั่งที่จะมีการจัดฉายหนังทุกวันโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายให้คนได้มาชมกันทั้งหนังไทยแล้วก็หนังต่างประเทศนะครับรวมทั้งมีพิพิธภัณฑ์ภาพยนตร์ไทยซึ่งจัดแสดง สิ่งของต่างๆที่เกี่ยวเนื่องกับวงการภาพยนตร์ไทยพูดถึงประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทยและวิธีการสร้างภาพยนตร์ไทยนะครับเปิดให้คนได้ชมวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันรวมทั้งมีห้องสมุดที่เก็บรวบรวมหนังสือด้านภาพยนตร์ไทยแล้วก็ต่างประเทศทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยนะครับรวบรวมเอาไว้ให้คนได้มาใช้บริการนะครับผม
อืมแล้วอย่างนี้เอ่อถ้าจะให้ฝากถึงเกี่ยวกับเรื่องของวงการภาพยนตร์ให้เด็กรุ่นหลังอะค่ะอยากจะรบกวนท่านวิทยากรช่วยฝากอะไรสักนิดนึงค่ะ
ฝากถึงวงการภาพยนตร์ไทย คือตัวเรามีหน้าที่อนุรักษ์เป็นหลักนะครับ ก็ปัจจุบัน หลายคนอาจจะ ชอบหรือไม่ชอบดูหนังไทยเนี่ย แต่ว่า คือเราก็อยากให้ น้องๆหลายคนได้ได้สนใจหันมาสนใจศึกษาหนังไทยมากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องประวัติศาสตร์ ซึ่งปัจจุบันคนที่ สนใจด้านประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทยเนี่ยยังยังมีน้อยอยู่นะครับ อย่างตัวหอภาพยนตร์เองเนี่ยเราก็แต่ทุกปีนะครับในช่วงหลังๆ เราจะมีการเปิดคอร์สอบรมประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทย เพื่อให้คนที่สนใจโดยเฉพาะนักศึกษาที่ศึกษาด้านภาพยนตร์เนี่ยอย่างน้อยควรจะมีพื้นฐานด้านประวัติศาสตร์ภาพยนตร์ไทยเป็น background ไว้นะครับก็หอภาพยนตร์ก็พยายามจะให้องค์ความรู้ตรงนี้เนี่ยถ่ายทอดไปสู่สถาบันการศึกษา แล้วก็น้องๆนักศึกษาต่างๆ ที่สนใจด้านนี้ครับผม
ค่ะก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ก็การที่เราได้เข้ามาชมหอภาพยนตร์ในครั้งนี้นะคะทำให้เรารู้ถึงวิธีการเก็บฟิล์มเป็นยังไง การเก็บรักษาฟิล์มที่ดีควรทำยังไง แล้วก็ได้ดูภาพยนตร์เก่าๆที่หาได้ยาก แล้วก็ฟิล์มเก่าๆที่หาได้ยากค่ะ ถือว่าการมาครั้งนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับ ภาพยนตร์มากมายเลยค่ะ
ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายหนังในอดีตนะครับ การตัดต่อองค์ประกอบ storyboard ต่างๆ ในอดีตที่เขาทำกันยังไงแบบ manual นะครับ
ที่มาครั้งนี้นะครับผมทำให้เราได้รู้ว่าในภาพยนตร์ไม่ได้เป็นแค่สื่อให้ความบันเทิงอย่างเดียวครับผมเป็นสื่อให้รู้ว่าประวัติศาสตร์ความเป็นมาของบ้านเมืองของเราครับผมกว่าจะได้หนังเรื่องมึงมาเนี่ย มันยากลำบากขนาดไหนครับผม
สิ่งที่ได้รับนะฮะคือรู้ว่า กล้องตัวแรกอ่ะมาจากที่ไหนแล้วก็หนังเรื่องแรกผลิตใน เอ่อประเทศอะไรแล้วก็ปีพศอะไรครับ
ก็วันนี้ก็ได้รับความรู้นะคะ เกี่ยวกับ ภาพยนตร์เรื่องแรกของประเทศไทยก็เป็นภาพยนตร์เรื่องโชคสองชั้น ส่วนภาพยนตร์แอนิเมชันก็ เป็นเรื่องสุขสาครนะคะ
ตัวแทนของ น้องๆวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามครับสาขาวิชาสื่อดิจิทัลก็ขอขอบคุณพี่ทั้งสองท่านนะครับที่มาแนะนำให้น้องๆได้รู้จักเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของหนัง ทั้งในและนอกประเทศไทยนะครับก็ ในครั้งนี้ในส่วนตัวผมนะครับก็รู้สึก ดีครับแล้วก็ได้รับความรู้มากมาย จากพี่ๆทั้งสองท่านนะครับยังไงก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศการศึกษาดูงานของนักศึกษาสาขาวิชาสื่อดิจิทัล วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามที่หอภาพยนตร์ องค์การมหาชน ธีรศักดิ์ถ่ายภาพศิริธรรายงาน